หลายๆคนเป็นกันไหมครับ หน้าร้อนที่ไรสิวผดของเราขึ้นทุกที ไม่ว่าจะเป็นผิวสิวผด สิวอุดตัน สิวหนอง หรือว่าปัญหาผิวของเราเนี่ยจะมาพร้อมกับหน้าร้อนเสมอ วันนี้นุชามีทางออกนะครับ สาเหตุของสิวผดที่นุชาพบส่วนมากก็คือ หนึ่ง สาเหตุจากแสงแดดหรือว่าความร้อนที่เกิดขึ้นบนโลกหรือว่าในอากาศของเรา ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมที่เราทำอยู่ ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกาย การทำงานกลางแจ้ง หรือว่าเวลาออกไปเที่ยว เวลาเราเจอแสงแดด หรือว่าความร้อนอยู่ในที่ความร้อนสูง ทำให้เกิดการอักเสบของผิวหนังได้ ดังนั้นสิวผดมักจะขึ้นในช่วงสภาพอากาศที่ร้อน แล้วก็เหงื่อของเราเนี่ยเกิดขึ้นบนใบหน้ามาก วิธีการป้องกันที่ง่ายที่สุดที่นุชาเคยทำนะครับ คือ หนึ่ง รีบซับหน้าด้วยกระดาษเช็ดชู่ทันที เพื่อหลีกเลี่ยงทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยโดนเหงื่อมากๆ แล้วก็ทำให้เกิดการอักเสบได้ภายหลัง ดังนั้นการรีบซับหน้าทันที หรือว่าทำความสะอาดทันทีหลังล้างหน้าเนี่ยจะช่วยลดสาเหตุของการเกิดสิวผดได้อย่างรวดเร็ว ไม่ทำให้สิวผดของเราเนี่ยเกิดขึ้นมาใหม่ได้ ถ้าเราหลีกเลี่ยงแสงแดดไม่ได้เราจะทำยังไงดี นุชามีคำตอบนะครับ หนึ่ง ก็คือทากันแดด สอง ใช้ร่ม สาม สามารถใช้หนังสือบังหน้าหรือว่าใช้อะไรต่างๆเนี่ยบดบังไม่ให้แสงแดดเนี่ยมาถูกผิวของเรา แต่อย่าลืมที่สำคัญที่สุดก็คือครีมกันแดดต้องทา แล้วก็หลังจากที่เราโดนเหงื่อมาเยอะหรือว่าเล่นกีฬาเนี่ยควรล้างหน้าทันทีหรือว่าซับผิวด้วยกระดาษเช็ดชู่เพื่อป้องกันการอักเสบของรูขุมขน ยารักษานุชาแนะนำให้ใช้ตามอาการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผดแบบเทียม ผดแบบอุดตัน ผดแบบอักเสบ ยาเลือกใช้มีหลายประเภท ซึ่งนุชาจะไม่อธิบายในคลิปนี้ เพราะว่าแต่ละตัวเนี่ยมีข้อบ่งใช้ต่างกัน ดังนั้นเพื่อนๆเนี่ยควรที่จะใช้รักษาตามอาการที่เป็น แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมล้างหน้าทุกครั้งหลังจากที่เราเผชิญกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกาย สำคัญที่สุดอย่าลืมพักผ่อนให้เพียงพอ แล้วก็อย่าลืมดูแลตัวเองในช่วงที่เป็นหน้าร้อนนะครับนุชาขอเอาใจช่วยทุกคนนะครับ สวัสดีครับ